รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์ครับ 15:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้กับผมออสกิรติเทพทันครับ บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยคือชายทะเลของเมืองชลบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ วันนี้ผมจะเที่ยวที่นี่ครับ ที่นี่คือ One Day Trip ครับคุณผู้ชมครับ ครั้งนี้ครับ เที่ยวชมชิมตลอดเมืองชลบุรีครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าถ้ามาเที่ยวในวันธรรมดาที่เมืองนี้เราจะทำยังไง แล้วเสาร์อาทิตย์เราไปไหนได้บ้าง Highlight Thailand ครับ
ชีวิตไม่ซีเรียสก็เพราะว่าพี่ปลงตามหาความสุขไม่ว่าจะอยู่ไหนขึ้นเขาขอรอดูเต่าในทะเล
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะฮะก็คือว่า ผมขออนุญาตพูดอย่างนี้อย่าเพิ่งโกรธผมนะฮะเข้าใจผมก่อนคือจังหวัดชลบุรีเนี่ยถ้าถามผมนี่คือพื้นที่ที่ผมผ่านเสมอ แต่วันนี้ครับเราตั้งใจมากที่จะทำความรู้จักว่าเอ๊ะ ชลบุรีเนี่ยถ้าผมจะมาเที่ยวจริงๆเนี่ยความน่าสนใจเป็นยังไงบ้าง ผมก็เลย เชิญเลยครับบุคคลสำคัญของเมืองเพื่อมาพูดคุยครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีนะครับท่านนายกเดโชคงชยาสุขวัฒน์ครับสวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับคุณเราครับ
ขอบคุณมากวันนี้ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมก่อนทำไมผมต้องนั่งเรียบร้อยคือเราอยู่ใน
ครับ อยู่ในวัด
วั
เทพพุทธาราม
ดเทพพุทธาราม
หรือ ภาษาจีนเรียกว่าวัดเซียนฮุดยี่
ครับ
ครับ
วัดนี้สำคัญยังไงกับคนในชลบุรี
คือวัดเนี่ยถ้าเราพูดถึง ชื่อก่อนนะครับเดิมทีท่านเจ้าวาดตักฮีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดรูปแรกท่านเคยบวชใน ลัทธิเต๋า
ครับ
นะครับซึ่งลัทธิเต๋าเนี่ยเป็นลัทธิที่บูชาเทพ นะครับแล้วท่านก็มาอุปชาเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาก็เลยตั้งชื่อว่าวัดเทพพุทธาราม
ครับ อ๋อมีสอง
ภาษาจีนก็วัดเซียนฮุดยี่เซียนเนี่ยก็คือเทพ
ครับ
ฮุดเนี่ยก็พระยี่คือ วัด ก็เพื่อเป็นอนุสรณ์ตรงนี้ ครับ
คือถ้าคนจะมาที่เนี่ยฮะ
คือจากกรุงเทพมหานครนะครับขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีตรงมาถึงสี่แยกเฉลิมไทย เลยมา200 เมตรซ้ายมือวัดเทพพุทธารามอยู่ซ้ายมือครับ
ทีนี้ท่านนายกครับสมมุติ คือในจังหวัดอื่นๆเขาก็ได้มีแบบตลาดเช้าให้เราได้เดินเงี้ยมีตรงไหนแนะนำไหมครับ
ครับ ก็หลังจากที่มาไหว้พระตั้งแต่เช้าเช้าแล้วเราก็ไปตลาดทรัพย์สินแล้วก็ยังมีตลาด ท่าเรือพี สวรรค์วันเสาร์ของคนรักอาหารทะเลนั่นตอนวันเสาร์กินอาหารทะเลแต่ทุกๆวันเรามีตลาดโต้รุ่งหน้าเก๋งตอนกลางคืน
วันเดียวผมทำได้ครบไหม
ได้ครับได้ครบครับ
ครบ
แล้ววันนี้ยังสามารถจะพาคุณน้องไปไหว้เกจิอาจารย์ ชื่อดังของชลบุรีซึ่งปีนี้ท่านอายุตั้ง97ปีแล้วหลวงปู่เกี้ยงวัดเนินครับ
ผมได้กราบ
ได้กราบท่านแน่นอนครับวันนี้
เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอพรกันครับผมขออนุญาตขอพรจากสถานที่จริงคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราขอพรผ่านทางทีวีกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ผมถามท่านนายกก่อนถ้าพูดถึงชลบุรีก็จะขับเลยไปหมดเลย
ไปถึงบางแสนพัทยา
วันนี้เสน่ห์ของชลบุรีเป็นยังไงครับ
เสน่ห์ของชลบุรีเนี่ยเป็นเมืองเก่าสมัยก่อนเนี่ยเรียกเมืองบางมะสร้อย มันมีวิถีชีวิตเก่าแก่ มันมีการปรุงอาหารซึ่งอร่อยอร่อยเขาเรียกว่ามาเที่ยวเมืองชล เมืองแห่งความอร่อย อาหารการกินเนี่ยเป็นตกทอดมารุ่นปู่รุ่นตารุ่นยายบางร้าน100 ปีเลยนะ
คุณผู้ชมครับมุมหนึ่งวันนี้ความตั้งใจผมคือเราจะดูสถานที่สำคัญแต่ว่า ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็จะคงจะทราบว่า ของเด่นของเมืองชลเนี่ยเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยขยายเล่าให้ฟังเรื่อยๆแต่วันนี้ในหนึ่งวันจะรบกวนท่านนายกครับเป็นคนพาผมเที่ยว
ได้ครับ
ดูว่าถ้าคุณผู้ชมต้องมาแบบผมเลยมาเป็นคนธรรมดาเลยนะครับคุณผู้ชมครับคือมาแล้ววันธรรมดาเรามายังไงเสาร์อาทิตย์เราจะทำอะไรได้บ้างตามดูครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกราบไหว้ก่อนเพราะว่าอุตส่าห์ได้มีโอกาสมาวัดจีนแล้ว
ครับ
กระดาษเงินกระดาษทองนี่เดี๋ยวผม นำไปเผาครับที่วัดบ่อ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษครับคุณผู้ชมครับซึ่งครั้งนี้ท่านนายกเดโชได้แบบ เตรียมไว้ให้ก็คือ
จะพามากราบไหว้ พระอีกรูปหนึ่งที่วัดเนินชื่ออาจารย์เกี้ยงครับซึ่ง พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ย ได้มากราบสักการะท่านในขณะที่ท่านตอนนี้ยังอยู่
ในความสำเร็จของชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับผมว่านอกจากเรื่องของเงินทองความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วผมว่าความสำเร็จทางใจเป็นส่วนสำคัญ
ใช่ครับ
อย่างวันนี้ผมมาเมืองชลบุรีคุณผู้ชมผมไม่รู้จักแต่พอผมมาแล้วผมมีความรู้สึกว่าอันนี้คืออันซีนสำหรับผมนะเพราะเราเที่ยวทั่วโลกเลยแต่พอมาเห็น ที่ที่ใกล้เราผมกลับ
วัดที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพชลบุรีแค่นี้ไม่ถึง1
ใช่ครับ
ชั่วโมงขับรถมาถึงแล้ว
ผมเลยต้องรบกวนท่านนายกเล่าให้ผมฟังหน่อยครับอย่างวัดเนินอย่างในอันนี้ศาลาหรือเป็น
ครับ เป็นวิหารของหลวงพ่อโตวัดเนินครับ
วิหาร ครับ
ครับคือหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นเจ้าวาดองค์ที่13นะครับตอนที่ท่านเป็นเจ้าวาดในตามประวัติก็จะอยู่ในปี 2340 นั่นก็คือประมาณ200
ฮะ
ปีแล้วนะครับ
200 ปี
ครับ
คนส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็จะมากราบขอพรแล้วก็ขอให้สิ่งที่ตนติดขัดนั้น สำเร็จเถอะหลวงพ่อเพราะผมไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เอาไข่หวานมาถวาย ความลับสวรรค์นะเนี่ย <laughs> วันนี้เดี๋ยวกราบไหว้หลวงพ่อโตกันครับ ความงดงามของที่นี่นะครับผู้ชมครับส่วนหนึ่งมาจากตัวอาคารอีกส่วนหนึ่งมาจากลวดลายครับถ้าสังเกตดีๆที่นี่ ท่านเจ้าอาวาสองค์ก่อนๆท่านได้คิดหมดในเรื่องการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็น ลายอักขระนะครับหรือว่าเป็นยันต์ต่างๆซึ่งทั้งหมดวิจิตรสวยงามแม้กระทั่งบริเวณที่ผมกำลังจะให้คุณผู้ชมดูนี่คือ ท่านเจ้าอาวาสคิดไว้หมดครับ ผมคุยกับท่านนายกนอกรอบครับคุณผู้ชมครับคือ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดนะครับ
ครับ
จนกว่าคุณผู้ชมจะมาแล้ว ได้สัมผัสแบบผม ไม่น่าเชื่อสำหรับชลบุรี ประวัติแต่ละอย่างหรือว่าเรื่องของอาหารการกินหรือว่าเรื่องของศรัทธาคนในจังหวัด
ครับ
คนในจังหวัดมีศรัทธาที่เป็นหนึ่งเดียวหมดเลยนะครับท่านนายก
ใช่ครับ อุโบสถเนี่ยก็คืออุโบสถที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
อ๋อ
เนี่ยดูอุโบสถสิครับ
ความงามของผนังนะคุณผู้ชมผมจะใช้คำว่าจิตรกรรมก็ได้ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าจิตรกรรมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องวาดแต่นี่เป็นงานศิลปะ ผนังทั้งหมดขออนุญาตนะคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ อันนี้เป็นไม้หมดเลย
ครับแล้วลงด้วยมุก
ต้องแกะเข้าไปก่อนแล้วลงมุกอีกทีนะฮะแล้วคุณผู้ชมคิดดูครับ กว่าจะจบเรื่องราวในหนึ่งเรื่องราวนะฮะซึ่งเกี่ยวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า10 ชาติของพระองค์โอ้โหใช้เวลา
ครับ
มากเลยแล้วก็คนส่วนใหญ่มากราบไหว้ที่วิหารแห่งนี้ก็จะมากราบไหว้ก็
ครับก็จะมากราบไหว้พระพุทธไสยญาติครับพระพุทธไสยญาติองค์นี้เนี่ยทำมาจากดิน มาตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่นานมาก
ตั้งแต่เริ่มต้นนู้นเลย
ที่นี่ ครับเราก็ไม่ทราบว่า
เขาบอกว่าโดยข้อมูลนะฮะเป็น
ประวัติยังไงแน่นอน
ทำจากดินแต่ว่ามีการลงรักปิดทองและ
ครับ
ศรัทธาคนในชลบุรีฮะ
มาปิดทอง
ปิดทองไปเรื่อยๆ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 จนวันนี้
ครับ
เป็นทรงอย่างที่เห็นเลย
ครับ
อิจฉาคนชลบุรีนะพี่
ครับ อิจฉาทำไมครับ
คือมี ผมจะใช้คำว่าของดีก็ง่ายสุดนะมีของดีมีวัดที่ มีว่าอายุอานามในกรุงเทพเราก็มีนะคุณผู้ชมครับแต่ลองคิดถึงต่างจังหวัด ชลบุรีถือว่าเป็นต่างจังหวัดและไม่ไกลจากกรุงเทพ ถ้าเรามากราบไหว้ฮะ ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้อะไรกลับไปนะครับผมว่าหนึ่งคือความสบายใจความสุขใจครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัย ปลายกรุงศรีอยุธยา
ครับ
คิดดูเนี่ยครับวัดเนินจังหวัดชลบุรีครับ
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้า
แม่คุณผู้ชมครับของเขาแน่นจริงๆฮะคุณผู้ชมครับ วันเดทริปที่จะเกิดขึ้นในชลบุรีเนี่ยไม่สามารถจบได้เพียงแค่นี้ฮะติดตามต่อสัปดาห์หน้าครับรับรองว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ของกินเด็ดๆทั้งหมดขนมาทั้งจังหวัดเลยครับใน Highlight Thailand ครับเอาละฮะวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ